ยาต้านเกล็ดเลือด ยาต้านเกล็ดเลือดเนี่ยจะทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้เกล็ดเลือดมาเกาะกันนะครับ เรามักจะได้กินในกรณีที่เรามีโรคหลอดเลือดตีบ ตัวที่เรากินกันบ่อยที่สุดก็คือแอสไพรินครับ นอกนั้นเนี่ยจะมียาที่เป็นคล้ายๆน้องของแอสไพรินอีก สาม ตัวนะครับ ก็คือ clopidogrel prasugrel แล้วก็ ticagrelor ครับ ถ้าเราไปทำฟันแล้วเรากินยาพวกนี้อยู่เนี่ยเราจะต้องทำยังไงบ้าง ไม่ว่าเราจะกิน หนึ่ง ตัว สอง ตัวเนี่ยเราสามารถไปทำฟันได้เลย ไม่จำเป็นต้องหยุดยา ให้เหตุผล สาม อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือถ้าเราหยุดยามีโอกาสเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบเฉียบพลัน โดยเฉพาะในกรณีที่เราเคยทำบอลลูนใส่ขดลวดขยายหลอดเลือดหัวใจตีบนะครับ สาเหตุที่ สอง ที่เขาให้กินยาต่อก็คือ ถ้าเรามีเลือดออกจากการทำฟันในขณะที่เรากินยาอยู่เนี่ยภาวะเลือดออกนั้นเนี่ยคุณหมอฟันเขาสามารถหยุดภาวะเลือดออกนั้นได้ เหตุผลข้อที่ สาม ครับ มันมีงานวิจัยครับ งานวิจัยที่บอกว่าไม่ว่าเรากินยาต้านเกล็ดเลือด หนึ่ง ตัวอยู่ เรากิน สอง ตัว หรือเราไม่กินเลยแล้วเราไปทำฟันเนี่ยภาวะเลือดออกหลังทำฟันเนี่ยจะเลือดออกได้เท่าๆกัน